สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อปันนะคะ ปันเชื่อว่าในตอนเด็กๆทุกคนก็เคยมีความฝันหลายๆอย่างใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะอยากเป็นคุณหมอ คุณครู พยาบาล หรืออาจจะอยากเป็นคนรวยเฉยๆ อยากเป็นคนรวยเฉยๆก็ไม่ผิดนะคะ คนเราก็อยากมีเงินมาบนเปอร์ตัวเองเนาะ โอเค ทีนี้ปันอยากให้ทุกคนลองคิดสิ่งที่ตัวเองอยากทำมากที่สุดในตอนเด็กมาหนึ่งอย่างค่ะ ในตอนเด็กเนี่ยอาจจะเป็นช่วงประถม มต้น มปลาย หรือว่ามหาลัยก็ได้ แต่ขอให้เป็นช่วงเวลาในอดีตของตัวเองนะคะ โอเค ถ้าทุกคนได้แล้ว งั้นตั้งสิ่งนั้นไว้ในใจก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อค่ะ คุณคิดว่าในช่วงชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ย จะมีเป้าหมายได้สักกี่อย่างกันคะ อาจจะหลักหน่วย หลักสิบ หรือบางทีอาจจะหลักร้อย ตั้งแต่เป้าหมายเล็กๆ ไปจนถึงเป้าหมายใหญ่ๆ เป้าหมายสูงสุดที่เกิดมาในชีวิตนี้เราจะต้องทำมันให้สำเร็จให้ได้เลย สำหรับปานแล้วเนี่ย เกิดมาตอนนี้จะ สิบเจ็ด ปีแล้ว ก็มีเป้าหมายหลายๆอย่างค่ะ ในตอนเด็กๆเนี่ย ปันอยากจะเป็นเชฟ เปิดร้านเบเกอรี่ อยากเขียนนิยาย อยากจะได้เกรดสี่ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ และในเป้าหมายหลายๆอย่างเหล่านั้น ก็มีทั้งสำเร็จและก็ไม่สำเร็จ โดย และมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนปันขึ้นม สี่ ค่ะ ในตอนนั้นปันค้นพบว่าตัวเองเนี่ยอยากเป็นนักวิจัยมากๆ แบบมากๆเลย เหตุมันเกิดมาจากว่าตอนมสามเนี่ย บังเอิญบังเอิญ ปันเนี่ยบังเอิญประกวดโครงงานอาชีพได้ที่หนึ่ง ก็เลยได้มีโอกาสไป present โครงงานเป็นครั้งแรกค่ะ โดยเราก็ต้องไปพูดยืนพูดให้เขาฟังเนาะ แล้วเราก็พบว่า เฮ้ย เรามันมีความสามารถมาก เขาถามมาปุ๊บเราสามารถตอบกลับได้เลย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เป็นไปอย่างราบรื่นที่สุด ทีนี้เราก็เริ่มหาข้อมูลแล้วค่ะ ว่าการที่เรามีความสามารถอย่างนี้เนี่ย เราควรจะไปต่อด้านไหนดี แล้วเราก็ได้มาว่านักวิจัยนี่แหละ เป็นอาชีพที่ตรงสเปคเราที่สุด ทีนี้ก็เริ่มเลย เราเลือกที่จะเข้าโครงการพิเศษ ซึ่งมันก็จะมีอภิสิทธิ์มากกว่าห้องทั่วไปที่เขาจะส่งเสริมเราให้ไปในสายวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วเราเนี่ยก็เรียนก็ตั้งใจเรียนมากเก็บเกรดเป็นอย่างดี แล้วก็ถ้ามีงานประกวดหรืองานแข่งอะไรเนี่ย เราก็จะลงหมดทุกอันเลยค่ะ แล้วในตอนนั้นนะคะ ปันเนี่ยตั้งใจมากในการปูทางให้กับเป้าหมายของตัวเอง แต่ว่ามันดันมีช่วงเวลาหนึ่งค่ะ ที่ปันเนี่ยไม่สามารถบริหารเวลาของตัวเองได้ แล้วทุกอย่างที่ปันทำมามันล้มต่อกันเป็นโดมิโน ล้มต่อกันเป็นโดมิโนคืออะไร ในตอนนั้นปันทำโครงงานประกวดอยู่ค่ะ แล้วโครงงานประกวดในตอนนั้นเนี่ยมันใช้เวลาเยอะมากเลย แล้วมันเบียดเวลาในการทบทวนบทเรียนของปันไป การที่เราทุ่มเทไปมากใช่ไหมคะ เราก็ต้องให้ใจมันมากด้วย แต่ดังแต่โครงงานนั้นเนี่ยดันถูกปฏิเสธ ทั้งๆที่ปันเนี่ยยังไม่มีโอกาสได้ไปนำเสนอให้เขาฟังด้วยซ้ำว่าโครงงานเราเนี่ยเป็นยังไง ทำให้ตอนนั้นเนี่ยใจมันเขวมาก เราเนี่ยไม่มีสมาธิเรียน ไม่มีสมาธิเรียนก็ทำให้อ่านหนังสือไม่ทัน ทำให้ตอนสอบเนี่ยคะแนนมัน drop ลงมาก เป็นคะแนนสอบที่น้อยที่สุดในชีวิตปันแล้วค่ะตอนนั้น ในตอนนั้นเนี่ยเหตุการณ์ทั้งหมดที่ปันพูดมาเนี่ยมันเกิดขึ้นในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์นะคะ เวลาที่ห่างกันเนี่ยทำให้ตอนนั้นความเครียดทุกอย่างมันสะสมมา ทำให้เครียดถึงขนาดที่ว่าปันต้อง admit โรงพยาบาลด้วยอาการปวดหัวไมเกรน คุณเราเป็นเด็กอายุแค่ สิบหก แล้วเราเข้าโรงพยาบาลด้วยอาการปวดหัวไมเกรนอ่ะมันเริ่มไม่ใช่ละ ทีนี้เราก็มานั่งปรึกษากับเพื่อนปรึกษากับพ่อแม่ในการที่หาสาเหตุแล้วก็อาการของเราในตอนนั้นก็สรุปได้ว่าเราเนี่ยมีอาการเข้าข่ายเป็น เป็น burnout syndrome burnout syndrome คืออะไรถ้าทุกคนสงสัยนะคะ ก็คือสภาวะที่คนคนหนึ่งเนี่ยมีความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ เป็นผลมาจากความเครียดแล้วก็ความกดดันในการทำงาน โดยไม่ใช่แค่เกิดในที่ทำงาน ก็เกิดขึ้นในการเรียนที่ปันเป็น และอาจจะเกิดขึ้นจากเหตุผลในชีวิตประจำวันต่างๆได้ด้วยค่ะ โดย ภาวะ burnout syndrome เนี่ย คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นปัญหาเล็กๆ แต่ว่าถ้าใครที่เคยเป็นหรือเคยพบคนที่เคยเป็นเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเนี่ยเป็นปัญหาที่น่ากลัวอยู่ประมาณนึงเลยค่ะ จุดเริ่มต้นของ burnout syndrome เนี่ยไม่ได้อยู่นะตอนที่เราเครียดจนเข้าโรงพยาบาลที่ปันเป็นนะคะ แต่มันอยู่ตั้งแต่ตอนที่คุณกำลังนั่งโง่ๆอยู่ริมชายทะเล ไม่มีเป้าหมายในชีวิต จนคุณได้พบกับ passion และเริ่มที่จะวิ่งตามเป้าหมายในชีวิตคุณค่ะ ในตอนนั้นแหละค่ะ ที่กราฟชีวิตของคุณ จะพุ่งขึ้นสูงเรื่อยๆ ไปจนถึงจุดสูงสุด จุดสูงสุดตรงนั้นหมายถึงอะไร จุดสูงสุดตรงนั้นอาจจะหมายถึงการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรืออีกอย่างหนึ่งในแง่ลบก็คือ เป้าหมายของคุณถึงจุดอิ่มตัวค่ะ การที่เป้าหมายของคุณถึงจุดอิ่มตัวหมายถึงอะไร คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมา ก็คือช่วงท้ายของกราฟ หรือก็คือ distress zone จะเป็นช่วงที่ปัญหาทุกอย่างเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันถาโถมลงมาที่คุณภายในครั้งเดียว และณตอนนั้นเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกเครียด ส่งผลกระทบถึงจิตใจและร่างกายค่ะ ซึ่งก็เปรียบได้กับตอนที่ปันเข้าโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ โดยปันเชื่อนะคะว่าทุกคนเนี่ยคงจะมีอาการ burnout syndrome มาบ้าง บ้างอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งละค่ะในชีวิต โดยในปัจจุบันเนี่ยเปอร์เซ็นต์การเป็น burnout syndrome ในไทยเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเยอะมากนะคะ โดยจากแผนภูมินี้ค่ะ คือการผลสำรวจการเป็น burnout syndrome ในประเทศไทย จากกราฟเนี่ยจะเห็นได้ว่า มีคนที่เป็น burnout syndrome มาแล้วถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ และไม่เป็นเนี่ย สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ที่เยอะมากที่สุดก็คือเสี่ยงสูงที่จะเป็น burnout syndrome อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ซึ่ง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้บางทีเขาอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็น burnout syndrome ซึ่งทุกคนยังจำคำถามที่ปันถามไปตอนช่วงต้นได้ไหมคะ สิ่งที่ทุกคนอยากเป็นมากที่สุดในตอนเด็ก ตอนนี้ปันขอให้ทุกคนย้ำคำตอบตรงนั้นมาอีกรอบหนึ่งค่ะ และปันขอถามคำถามซ้ำก็คือ คุณอยากสิ่งที่คุณคิดมาในตอนนั้น ตอนนี้คุณยังอยากจะทำมันอยู่อีกไหมคะ ถ้าไม่ แล้วอะไรที่ทำให้คุณไม่อยากทำมันต่อล่ะคะ ถ้าคุณยังอยากทำเป้าหมายนั้นต่อ แล้วอะไรที่ทำให้คุณอยากอยากอยู่ต่อ คนเราเนี่ยนะคะ จากคนที่เคยมีเป้าหมายแน่นอนในชีวิตว่านี่แหละสิ่งที่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ แต่สุดท้ายแล้วชีวิตพาเรามาจนถึงจุดสิ้นสุดของกราฟ ล่องลอยเคว้งคว้างไม่มีเป้าหมายที่จะยึดเราเอาไว้ แล้วเราจะทำยังไงล่ะคะ สิ่งที่คนจะต้องเจอในตอนนั้นก็คือทางเลือกค่ะ ทางเลือกในตอนนั้นสำหรับปันคืออะไร ทางเลือกแรกของปันก็คือ ปันเนี่ยจะกลับไปจุดเริ่มต้นของกราฟเดิม ไปหา passion ใหม่ แล้วปีนกราฟขึ้นไปบนจุดสูงสุดอีกครั้งหนึ่ง ด้วยความหวังว่าเราเนี่ยอาจจะได้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดตรงนั้นได้นานกว่าเดิม แม้เพียงเสี้ยววินาทีเดียวก็ยังดีค่ะ แต่ว่าบนโลกนี้มันก็ไม่มีใครที่สามารถจะยืนอยู่บนจุดสูงสุดได้ตลอดชีวิตถูกไหมคะ ทุกคนมีขึ้นทุกคนมีลง แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดี ปันก็สำหรับปันนะคะ ปันเลยคิดที่จะสร้างกราฟใหม่ขึ้นมาค่ะ และไม่ได้สร้างแค่กราฟเดียวด้วย การที่เราสร้างกราฟใหม่ขึ้นมานั้น มันก็เปรียบเหมือนการที่เราเปิดประตูบานใหม่ ปลดล็อกขีดจำกัดของเป้าหมายในชีวิต ให้เราค้นพบสิ่งใหม่ๆ แล้วการที่เราเปิดกราฟใหม่เนี่ย บางทีมันอาจจะถูกใจเรามากกว่าเป้าหมายเดิมด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าปันก็เข้าใจนะคะว่าบางคนเนี่ยก็ยึดติดกับเป้าหมายเดิมมาก แต่การที่เราเปิดกราฟใหม่ๆเนี่ย มันจะทำให้เราได้มุมมองที่ต่างออกไป และบางทีเราอาจจะได้แรงบันดาลใจและกำลังใจ เพื่อที่จะทำให้เราฮึดขึ้นมา แล้วกลับไปปีนกราฟเดิมได้อีกครั้งค่ะ โดย ปันนะคะ เชื่อว่า ทุกคนเนี่ย สามารถที่จะทำมันได้แน่นอน อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่สามารถจะขึ้นไปยังจุดสูงสุดได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราลอง อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่จะเปลี่ยนกราฟอัพใหม่เป็นจุดมุ่งหมายในชีวิต เราอาจจะยังใช้กราฟเดิมก็ได้ เพียงแต่ปันก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ลองเปิดมุมมองใหม่ๆ เพื่อหาแรงบันดาลใจค่ะ และปันเนี่ยก็เชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะคะว่าทุกคนเนี่ยมีพลังในตัวเอง โดยพลังนั้นเนี่ยจะประกอบไปด้วยความมุ่งมั่นกำลังใจและความหวังค่ะ โดยพลังนี้นะคะจะอยู่ในตัวทุกคนตลอดชีวิต มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยจะสังเกตเห็นมันหรือเปล่า จะใส่ใจมันบ้างไหม จะเติมอาหารให้มันบ้างไหม ปันขอให้ทุกคนเนี่ยอย่าปล่อยให้พลังนี้มอดดับไปนะคะ แล้วเราเนี่ยมาพาชีวิตของตนเองให้ขึ้นไปยังจุดสูงสุดไปด้วยกันค่ะ และนี่คือ No Energy No Limit พลังที่ไม่มีวันหมด ขอบคุณค่ะ